คำเตือนจากสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนอื่นออฟต้องขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งคนหนึ่งที่ได้เอาลิงก์ของข่าวนี้มาแชร์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทีม Switzerland ที่ฟังวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจให้ดี นะครับ ก็คือมาอีกหนึ่งสถานทูตแล้วที่ มีประกาศตรงนี้ว่า จะไม่ออกวีซ่าให้จนกว่าประเทศไทยจะมีเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ ก็คือเที่ยวบินปกติบินเข้ามาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Switzerland เขาได้อนุญาตให้เราขอวีซ่าไปแล้วตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ว่าประกาศเนี่ยวันที่ 4 สิงหาก็คือประกาศออกมาเลยว่าตามที่ออฟบอกเมื่อกี้นี้เลย ซึ่งเดาว่าคงเป็นเพราะว่าประกาศของกรมการบินพลเรือนเรื่องที่ว่าจะให้ใครเข้าประเทศได้บ้าง ซึ่งก็ยังคงไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวปกติเดินทางเข้าได้เหมือนเดิม ที่ออฟบอกว่าขอให้ใช้วิจารณญาณให้ดี เป็นเพราะว่าออฟไม่อยากจะมาทำลายความฝันของใคร แล้วก็ไม่อยากจะมาเชียร์ให้ เหมือนประมาณว่าเปลี่ยนใจรีบขอคือเสี่ยงโดยไม่จำเป็นนะครับ ฉะนั้นก็สรุปว่าใครที่ฟังวิดีโอนี้แล้วรีบไปจริงๆ ก็จะต้องยอมรับความเสี่ยง ในจุดนี้ ส่วนคนที่ยังไม่รีบก็อาจจะรอดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ก็ยังคงสามารถผันผวนได้ คือที่มาที่เรามาพูดในวันนี้ คือตอนแรกก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามีเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งคนหนึ่งเขาก็มาโพสต์ว่าเขาไม่ผ่าน แต่ว่าในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันเลย ก็มีอีกคนหนึ่งมาโพสต์ว่าเขาผ่าน ในส่วนของ Switzerland เนี่ยนะครับ คนที่ไม่ผ่านเนี่ยเขาก็ยื่นไปตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมแล้วก็ได้รับผลวันนี้ว่าไม่ผ่าน ส่วนของคนที่ผ่านยื่นไปวันที่ 31 กรกฎาคมแล้วก็รู้ผลวันนี้อีกเหมือนกัน <laughs> ซึ่งเร็วมากๆ แต่ของเขาผ่าน เราก็เลยไม่แน่ใจว่าอย่างไรกันแน่นะครับ แต่ว่าพอดูในความคิดเห็นแล้วเนี่ย เพื่อนๆคนที่ไม่ผ่านเนี่ย ปรากฏว่าเขาขอค่อนข้างสั้น ก็คือเขาจะเดินทางเดือนกันยา ไม่ได้ระบุว่าวันไหน แล้วเขาก็จะเดินทางกลับตอนเดือนตุลา ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะสั้น ซึ่งไม่รู้ว่าสถานทูตใช้ปัจจัยนี้ในการพิจารณาหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าสถานทูตเนี่ยได้ปฏิเสธมาในข้อ 13 คือใบปฏิเสธวีซ่าจะมาระบุเป็นข้อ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 แล้วก็ข้อ 13 เนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าเราไม่มีเจตนาที่จะเดินทางกลับประเทศก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีคนเคยโดนปฏิเสธข้อนี้ ซึ่งเหตุผลก็คงเป็นเพราะว่าไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เดินทางเข้านั่นเอง สรุปว่าตั้งแต่ Switzerland เปิดให้ขอวีซ่ามาตั้งแต่ 20 กรกฎาคมจนถึงตอนนี้ก็มีหลายคนที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งเราก็นึกว่า Switzerland จะใจดี คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าปรากฏว่ามีประกาศนี้ออกมา ซึ่งในวันเดียวกันก็มีทั้งคนผ่านและไม่ผ่าน ออฟก็เลยฟันธงไม่ได้ว่าจะยังไงก็คือต้องแล้วแต่เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้เนี่ยเป็นคนตัดสินใจเอาเองนะครับว่า Switzerland เขาจะเอาจริง หรือว่าเขาจะแค่ขู่เพราะมีบางสถานทูตที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเนี่ยประกาศคล้ายๆเนี่ยก็มีทั้งขู่แล้วก็มีทั้งเอาจริง แต่คนที่เอาจริงจะมีมากกว่าคนที่ขู่นะครับ โอเคก็ใช้วิจารณญาณกันนะครับว่าตกลงเราควรหรือไม่ควรนะครับ ถ้ารีบจริงๆก็ยอมรับความเสี่ยงถ้าเกิดไม่รีบก็รอไปก่อน ตรงนี้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขออ่านประกาศตรงนี้นะครับก็คือสำคัญมาก วีซ่าเชงเก้นประเภท C for Switzerland C ก็คือวีซ่าระยะสั้นนั่นแหละเชงเก้นวีซ่าของเราเนี่ยนะครับท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนี่แหละก็คือวีซ่าเชงเก้นประเภท C สามารถที่จะออกให้ได้ ถ้าขากลับออกจากเขตเชงเก้นได้รับการการันตี ซึ่งในยามปกติก็ต้องโอเคอยู่แล้วก็คือถ้าเรามีหลักฐานว่าเราจะสามารถกลับประเทศไทยได้ยื่นให้สถานทูตดูอย่างเช่นมีภาระอะไรที่จะต้องกลับมาดูแลอะไรเงี้ยคือออฟจะเคยพูดเสมอเลยว่าเรายื่นไปว่าเราจะต้องกลับมาประเทศเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้คือการกลับประเทศมันการันตีไม่ได้เพราะว่าไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เดินทางเข้ามา ตรงนี้เขาก็บอกเลยว่าขณะนี้ไม่มีเที่ยวบินปกติเดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมีการจองตั๋วหรือมีการออกตั๋วให้แล้วก็ตาม การที่จะกลับมาประเทศเนี่ยยังคงไม่แน่นอน แล้วก็ขณะนี้เที่ยวบินที่จะกลับมาประเทศไทยเนี่ยถูกจัดการโดยสถานทูตไทยใน Switzerland เท่านั้นคือหมายความว่าเขาพูดเหมือนประมาณว่าถ้าเราจะจองเที่ยวบินปกติจากที่ Switzerland เนี่ยมันจะไม่มีต้องเป็นเที่ยวบินที่ทางสถานทูตไทยใน Switzerland จัดให้เท่านั้น แล้วก็ระยะเวลาในการรอโดยเฉลี่ยในการกลับนะฉะนั้นคนที่จะไปเนี่ยต่อให้ไปได้เนี่ยก็ต้องรู้นะว่าระยะเวลาในการกลับเนี่ยที่เราจะต้องรอนะคือต่อให้เราจองเวลากลับกับสถานทูตไปแล้วเนี่ยระยะเวลาในการรอโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็สำคัญมากเลยก็คือภายใต้เงื่อนไขนี้ การออกจาก Switzerland ไม่สามารถกระทำได้ฉะนั้นใบสมัครวีซ่าเนี่ยไม่สามารถได้รับการพิจารณาคือไม่สามารถออกวีซ่าให้ได้ เราก็เลยแนะนำว่าควรจะยื่นวีซ่าเฉพาะในช่วงเวลาที่เที่ยวบินกลับมาดำเนินการตามปกติแล้วเท่านั้น เราหวังว่าคุณคงจะเข้าใจ ประกาศนี้ออกในวันที่ 4 สิงหาคม 2020 สรุปนะครับออฟก็ต้องบอกจริงๆว่าตอนแรกออฟก็กะจะมาฟันธงแล้วว่ายังไม่ควรนะแต่บังเอิญว่าภายในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ยกลับมีอีกคนหนึ่งที่ผ่าน ออฟก็เลยยังงงๆอยู่คนที่ไม่ผ่านเขายื่นก่อนด้วยซ้ำนะก็คือยื่น29กรกฎาคมส่วนคนที่ผ่านยื่น31กรกฎาคมแล้วก็มาโพสต์ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมากเลยก็กลายเป็นว่าอ้าวไม่แน่นอนไปซะแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่รีบจริงๆก็ต้องยอมรับความเสี่ยง ก็ยื่นได้นะครับไม่ได้ว่าไม่ให้ยื่นแต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่า เราจะได้วีซ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงจะได้มาเราก็อาจจะไปลำบากขากลับก็เนี่ยแหละที่เขาบอกเนี่ยระยะเวลาในการรอก็ประมาณ 2-3 เดือนนะ ถึงเราจะจองเที่ยวบินไปแล้วก็ตามอาจจะต้องรอ ฉะนั้นเตรียมใจไว้เลย ต่อให้ได้ไปก็อาจจะไม่ได้กลับภายใน 3 เดือน ก็คืออาจจะต้องอยู่ต่อ ฉะนั้นไปแล้วก็ตั้งไว้เลยว่านานนะ ไปทีนึงนานนะอะไรอย่างเงี้ยครบ 3 เดือนแล้วอยากกลับเราจะมาโวยวายว่าไม่มีเที่ยวบินไม่ได้นะ อย่างเงี้ย ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้นะครับ ครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ